สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสองหลัก ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้เรามาทวนของเมื่อวานกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวครูตั้งโจทย์มาเลย หนึ่ง เอาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนนะเผื่อใครบางคนยัง ไม่เข้าใจอ่ะหก อันนี้เป็น สามละกัน อ่าตอนแรกให้เราทำไงให้เราเอาหกไปคูณก่อนใช่ไหมหกคูณตัวนี้ตัวที่หนึ่ง หกคูณห้าเป็นสามสิบใช่ไหมอ่าหกคูณห้าเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทด สามต่อมาหกคูณสองตรงนี้หกคูณสองได้เท่าไหร่สิบสองบวกอีกสามเป็นสิบห้าใส่ห้าที่หลักสิบทดหนึ่งที่หลัก ร้อยต่อมาหกคูณหนึ่งเป็นหก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดอ่า สำหรับคูณที่คูณหลักหน่วยก็เสร็จแล้วต่อมาเรามาคูณของหลักสิบกันบ้าง อ่าก่อนที่จะคูณหลักสิบให้เราทำไงจำได้ไหม ให้เราเติมอะไรเติมศูนย์เข้าไปก่อนอ่าเติมศูนย์เข้าไปก่อนต่อมาก็คูณที่เอาสามไปคูณห้า สามคูณห้าเป็นสิบ ห้าใส่ห้า แล้วก็ทดหนึ่งตรงนี้อ่าอย่าลืมตรงทดนะเราอาจจะสับสนเราต้องฝึกทดไปเรื่อยๆ ต่อมาสามคูณสองเป็นหกบวกอีกหนึ่งตรงนี้เป็น เจ็ดอ่า ต่อมาสามคูณหนึ่งเป็น สาม พอคูณเสร็จแล้วให้ทำไงอ่าบวกกันบวกกันศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งข้างบนเป็น สี่อ่าทีนี้เรามาตรวจคำตอบดูว่าเราคูณเลขถูกหรือเปล่าอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณเท่าไหร่คูณสามสิบหกเท่ากับอ่าเท่ากับ สี่พันห้าร้อย นั่นเองอ่าแสดงว่าเราทำถูกนะนั่นเอง ต่อมาเรามาลองดูอีกข้อหนึ่งซิ เอาเป็นสามร้อยยี่สิบเก้าละกัน สามร้อยยี่สิบเก้าคูณ คูณสี่สิบห้าละกันอ่าสี่สิบ แล้วก็ ห้าตัวนี้ อ่าเอาลองมาคูณเลขกันดูซิ ห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ได้สี่สิบ ห้าคูณเก้าคูณตัวนี้ก่อนอ่าห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้าใส่ห้าทด สี่ต่อมาห้าคูณสองเป็นสิบบวกอีกสี่เป็นสิบ สี่ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าคูณสามเป็นสิบ ห้าบวกหนึ่งเป็นสิบ หกนั่นเองอ่ะให้ตรงหลักนะ ต่อมาพอคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วให้คูณไล่ให้คูณหลักสิบอ่าคูณหลักสิบเราทำไงก่อนคูณหลักสิบให้เราเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวแล้วก็คูณเลย สี่คูณเก้าเป็นสามสิบ หกใส่หกทด สามมาถ้าใครยังสับสนอยู่ก็ลองเอาดินสอขีดเป็นครูก่อนก็ได้อะจะได้ไม่หลงหลักนั่นเองต่อมาสี่คูณสองเป็นแปดบวกอีกสามเป็นเท่าไหร่แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งอ่าต่อมา สี่คูณสามเป็นสิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสามนั่นเองอ่าบวกคูณกันเสร็จแล้วให้ทำง่ายให้บวกกันนั่นเองอ่าห้าบวกศูนย์เป็นห้า สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด หนึ่งบวกสามเป็นสี่แล้วก็หนึ่งไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาอ่าทีนี้เราก็มา ตรวจคำตอบกันดีกว่า สามร้อยยี่สิบเก้าคูณสี่สิบห้าเท่ากับอ่า หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า นั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายอ่าเรายกตัวอย่างข้อสุดท้ายเอาตัวเลขเยอะๆเลย เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดคูณด้วย คูณด้วยเท่าไหร่ดี เอาเยอะๆเลยแปดสิบเจ็ดละกันแปดสิบ เจ็ดอ่าอันนี้อาจจะมีตัวทดเยอะขึ้นเพราะว่าตัวเลขเราเยอะนั่นเอง อ่า ต่อมาให้เราคูณหลักหน่วยก่อนเจ็ดคูณแปดเท่าไหร่เจ็ดคูณแปด ห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบหกใส่หกทด ห้าต่อมาเจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่สี่สิบเก้าบวกห้าเป็นห้าสิบ สี่ใส่สี่ทดห้าอ่าต่อมา เจ็ดคูณเก้าเป็นเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่ หกสิบสามบวกอีกห้าเป็นหกสิบแปดนั่นเอง อ่าพอคูณพอคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วต่อมาก็มาคูณที่หลักสิบอ่าคูณที่หลักสิบให้เราทำไง ก่อนอื่นเลยให้เราเติมศูนย์เข้าไปที่หลักหน่วยต่อมาก็แปดคูณแปด แปดคูณแปดเป็นเท่าไหร่แปดคูณแปด หกสิบเท่าไหร่ แปดแปดหกสิบสี่ใส่สี่ทดหกตรงนี้ แปดคูณเจ็ดล่ะ แปดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบหกอ่าบวกหกเป็นเท่าไหร่ห้าสิบหกห้าสิบหกบวกหกห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองใส่สองทดหก แปดคูณเก้าเป็นเท่าไหร่แปดคูณเก้า แปดคูณเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบสองบวกอีกหกเป็นเจ็ดสิบ แปดนั่นเองอ่าเสร็จแล้วก็บวกกัน ศูนย์บวกหกเป็นหก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง อ่า แปดบวกหกเป็นเท่าไหร่แปดบวกหกเป็นสิบ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบ ห้าใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดบวกอีกทดหนึ่งเป็น แปดนั่นเองอ่าเรามาดูคำตอบดิว่าเรา คูณเลขถูกหรือเปล่า เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดคูณแปดสิบเจ็ดเท่ากับ แป ปดหมื่นห้าพันแปดสิบหก นั่นเองอ่าสำหรับเรื่องที่แล้วเราก็เรียนประมาณนี้ อ่าแล้วที่กลับมาหนังสือของเรา การคูณเลขสามหลักกับจำนวนสามหลักจากสถานการณ์อ่า อ่าการคูณเลขสามหลักเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเป็นเลขเท่าไหร่ เป็นเลขข้างบนเป็นสามหลักใช่ไหมแต่ข้างล่างเราเป็นสองหลักนะ แต่รอบนี้เราจะสามหลักทั้งข้างบนและข้างล่างนั่นเองอ่าเขาบอกว่าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งขายเสื้อตัวละขายเสื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกตัวตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทคิดเป็นเงินเท่าใดอ่าให้เราเลื่อนมาดูข้างล่างเลยอ่าเลื่อนมาดูข้างล่างเลย อ่าเราจะทำวิธีที่เราเรียนคาบที่แล้วกันนั่นเอง แล้วก็เขียนโจทย์เลยอ่าลองทดตามครูนะหนึ่งร้อยสามสิบหก คูณอ่ะเดี๋ยวครูเอาสามสีเลยเพราะว่ามันมีสามตัว หนึ่งร้อย ยี่สิบ อ่านี่เอาสีม่วงแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่า อันนี้มีเยอะหน่อย ต่อมาให้เราเริ่มที่หลักหน่วยเลยใช่ไหมอ่าต่อมาห้าคูณหกเป็น ห้าคูณหกเป็นเท่าไหร่ห้าคูณหกเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทด สาม ต่อมา ห้าคูณสามเป็นสิบห้าบวกอีกสามเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหกนั่นเองอ่าตรงกันไหมอันนี้ อ่าตรงกันนะต่อมาเรามาดูที่หลักสิบ อ่าเดี๋ยวครูลบลบให้หมดเลยเราจะไม่ได้หลงกัน พอคูณที่หลักสิบเสร็จแล้วเอ้ยพอเริ่มที่หลักสิบมันเราทำไงให้เติมศูนย์หนึ่งตัวอ่าแล้วทีนี้เราก็ เอาสองไปคูณหก สองคูณหกเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองคูณสามเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดสองคูณหนึ่งเป็น สองอ่าตรงกันไหมอันนี้ตรงกันหรือยัง อ่าตรงกันแล้ว ต่อมาตัวสุดท้ายหลักร้อยเนี่ยหลักร้อยคือหลักใหม่ที่เราจะได้เรียนวันนี้กันนั่นเอง อ่าเราสังเกตได้ว่าหลักสิบเราเติมศูนย์หนึ่งตัวหลักร้อยเราจะเติมศูนย์กี่ตัวเอ่ยหนึ่งหลักร้อยเนี่ยหลักร้อยเรามีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์สองตัวแล้วนั้นเราก็เติมสองตัวอ่า เห็นไหมหลักหลักหน่วยหลักหน่วยเราคือหลักหน่วยใช่ไหมไม่มีศูนย์หลักสิบเรามีศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวเห็นไหมเราก็เติมศูนย์หนึ่งตัวหลักร้อยเรามีศูนย์เนี่ยเรามีศูนย์สองตัวแล้วก็เติมศูนย์ตัวนี้สองตัวนั่นเอง อ่าประมาณนี้อ่าแล้วนี้เราก็คูณปกติเลยหนึ่งคูณหกเป็นหก หนึ่งคูณสามเป็น สาม หนึ่งคูณหนึ่งเป็น หนึ่งอ่าพอคูณเสร็จแล้วทำไง ให้มาบวกกันนั่นเองอ่าศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ แปดบวกสองบวกศูนย์เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งตรงนี้อ่า หกบวกเจ็ดบวกหกเป็นเท่าไหร่หกบวกเจ็ดบวกหก หกบวกเจ็ดบวกหกอ่าเราเอาหกบวกหกก่อนครูจะเอาหกบวกหกก่อน หกบวกหกเป็นสิบสองใช่ไหมอ่าพอได้สิบสองแล้วเราก็เอาไปบวกกับเจ็ดที่หลังสิบสองบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบสองบวกเจ็ด อ่าเรามาถ้าใครยังไม่ได้ก็มาบวกพร้อมกันสิบสองก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ่าได้สิบเก้า บวกอีกหนึ่งข้างบนอันนี้เป็นเท่าไหร่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทด สอง สองบวกสามตรงนี้เป็นเท่าไหร่เป็นห้าบวกอีกสองตรงนี้เป็น เจ็ดอ่าแล้วหนึ่งตรงนี้ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองอ่าตรงกันไหมเอ่ยอ่าตรงกันนั่นเอง ดังนั้นแสดงว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นั่นเอง อ่า ต่อมา เขาบอกว่า ให้หาผลคูณของเจ็ดร้อยห้าสิบสามคูณด้วย สี่ร้อยสิบเก้านั่นเองเรามาลองคูณเลขกันดูดีกว่า อ่าสี่ร้อย สิบ เก้าคูณด้วยสามสี่เหมือนเดิม เจ็ดร้อย ห้าสิบ สีม่วง สามอ่าปั๊บ ปั๊บอ่าสามคูณเก้าเป็นเท่าไหร่ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสอง สามคูณหนึ่งเป็นสามบวกอีกสองเป็น หกอ่าสามคูณสี่เป็นสิบ สองนั่นเองอ่าเห็นไหมถ้าเราท่องสูตรคูณบ่อยๆเราก็จะคล่องเหมือนครูนั่นเองอ่าเราต้องลองฝึกคูณเลขบ่อยๆนะ ถ้าเราฝึกไม่บ่อยเราก็ทำได้ไม่เร็วเท่าครูนั่นเอง ต่อมาคูณหลักสิบคูณหลักสิบไปทำไงให้เติมศูนย์ไปกี่ตัวหนึ่งตัวนั่นเอง ต่อมาก็มาคูณเก้า ห้าคูณเก้าไปเท่าไหร่ ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบ ห้าใส่ห้าทด สี่ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกอีกสี่เป็นเก้า ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบนั่นเองอ่ะเหมือนครูจะไม่พอเลยนะเนี่ย ครูขยับมาก่อนปั๊บ ตัวเลขมันเยอะตัวเลขมันเยอะ อ๋อ ปั๊บอ่ากลับมาแล้ว ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบนั่นเอง ต่อมาหลักสุดท้ายหลัก หลักร้อยคูณหลักร้อยหลักร้อยให้เติมศูนย์กี่ตัว เติมศูนย์กี่ตัว สองตัวนั่นเองอ่าเดี๋ยวครูลบอันเก่าก่อน ครับต่อมาเจ็ดคูณเก้าไปเท่าไหร่เจ็ดคูณเก้าเป็นหกสิบสามใส่สามทดหก เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกอีกหกเป็นเท่าไหร่สิบเท่าไหร่ สิบสามใส่สามทดหนึ่งเจ็ดคูณสี่เป็นเป็นเท่าไหร่ เป็นยี่สิบแปดบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้านั่นเองอ่ะพอคูณเสร็จแล้วให้ทำไง ให้บวกกันนะบวกกันป้าตรงนี้ เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ด หกบวกห้าบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่ เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งอ่าทีนี้เรามาบวกเลขเยอะขึ้นแล้วทีนี้ครูจะเอาสองบวกกับสามก่อนสองบวกกับสามเป็นห้าอ่าบวกกับเก้าเป็นสิบ สี่นั่นเองพอได้สิบสี่แล้วบวกอีกหนึ่งตรงนี้เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกสามเป็นสี่บวกอีกหนึ่งตรงนี้เป็นเป็นเท่าไหร่ เป็นห้า สองบวกเก้าเป็นสิบเท่าไหร่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองไม่มีตัวบวกเลยตรงนี้ไม่มีตัวบวกแต่ยังมีทดหนึ่งตรงนี้ก็เป็น สามนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั่นเอง อ่าเรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลดูซิ เนื่องจาก อ่าเนื่องจากเจ็ดร้อยห้าสิบสามประมาณเป็นแปดร้อยอันนี้ประมาณเต็มเท่าไหร่ ประมาณเต็มเท่าไหร่เรามีศูนย์กี่ตัวมีศูนย์สองตัวดังนั้นเป็นประมาณเต็ม ร้อยนั่นเอง อ่าสี่ร้อยสิบเก้าล่ะประมาณเต็มเท่าไหร่ ประมาณได้สี่ร้อยประมาณเต็มเท่าไหร่อ่าก็ประมาณเต็มร้อยเหมือนกัน อ่า ทีนี้เขาจะเอาแปดร้อยกับสี่ร้อยมาคูณกันใช่ไหมที่เราประมาณอ่าแปดร้อย แปดร้อยเท่ากับเท่าไหร่แปดร้อย แปดร้อยเท่ากับแปดคูณร้อยใช่ไหม อ่าแล้วสี่ร้อยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสี่คูณร้อย ทีนี้ครูจำได้ไหมว่าครูพาทำยังไงอ่าแปดคูณ สี่คูณหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยใช่ไหม อันนี้มันจะเท่ากับแปดร้อยคูณสี่ร้อยอ่า ทันไหมเอ่ย อันนี้จะเท่ากันนะ ครูจะแบ่งออกมาเห็นไหมทีนี้เราก็แปดคูณสี่คูณกันแปดคูณสี่ได้เท่าไหร่ ได้สามสิบสองใช่ไหมอันนี้หนึ่งคูณหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเราจำได้ไหมเราต้องเติมศูนย์กี่ตัว เติมศูนย์สองตัวทีนี้เรามีหนึ่งร้อยหนึ่งตัวเติมศูนย์กี่ตัวอีก เติมศูนย์สองตัวดังนั้นแปดร้อยคูณสี่ร้อยได้ได้สามแสนสองหมื่นอ่าใกล้เคียงกันไหมเนี่ยใกล้เคียงกับอันนี้ไหม อ่าใกล้เคียงกันแสดงว่าเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนั่นเอง อ่า ประมาณนี้สำหรับข้อที่หนึ่ง อ่าทีนี้เรามาดูข้อที่สองกันบ้างดีกว่า อ่าข้อที่สอง ข้อที่สองก็ทำวิธีเดิมเลย อ่าสองร้อย เจ็ด คูณด้วยเอาสามสี่เหมือนเดิมนะ หกร้อย สี่สิบ แปดนั่นเองปั๊บ ปั๊บอ่า ต่อมาคูณหลักหน่วยคูณหลักหน่วยก่อนแปดคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่ แปดคูณเจ็ดห้าสิบหกใส่หกทดห้า แปดอ้าวครูตั้งโจทย์ผิดนี่หว่าอ่าครูตั้งโจทย์ผิดครูตั้งไม่เหมือน ไม่เหมือนข้างล่างนั่นเองแต่ว่า ก็หาคำตอบได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องเอาอันไหนก่อนหลังมันได้เหมือนกันเลย แต่ว่าครูจะให้เหมือนหนังสือนะ นักเรียนจะได้ไม่สับสนกัน จริงๆครูจะทำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะได้คำตอบเท่ากันเลย เดี๋ยวไม่เชื่อว่าได้เท่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวครูทำให้ดูเดี๋ยวครูทำอันนี้ก่อน อ่าต่อมาอ่าเราคูณหลักหน่วยหลักหน่วยเจ็ดคูณแปดเป็นเท่าไหร่ เจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหกใส่หกทดห้า เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบแปดใช่ไหมยี่สิบแปดบวกอีกห้าเป็นเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่สามสิบสามใส่สามทดสาม เจ็ดคูณหกเป็นเท่าไหร่เจ็ดคูณหกสี่สิบสองบวกอีกสามเป็นสี่สิบห้าอ่า พอคูณ พอคูณที่เสร็จแล้วก็มาคูณที่หลักหลักสิบใช่ไหมอ่า จะสังเกตว่าหลักสิบเราเป็นเลขศูนย์ก่อนคูณหลักสิบอย่าลืมคูณทำไงให้เติมศูนย์หนึ่งตัว อ่าให้เติมศูนย์หนึ่งตัวก่อน ปั๊บอ่าศูนย์คูณแปดเป็นศูนย์ศูนย์คูณสี่เป็นศูนย์ศูนย์คูณหกเป็น ศูนย์นั่นเองอ่ะทีนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับหลักสิบ ต่อมาเรามาคูณหลักร้อยกัน อ่าคูณหลักร้อย คูณหลักร้อยให้เราเติมศูนย์กี่ตัว สองตัวนั่นเองอ่าต่อมาก็เราก็เริ่มเลยสองคูณแปดเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่ง สองคูณสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าสองคูณหกเป็น สิบเท่าไหร่ สิบสองนั่นเองคูณเสร็จแล้วให้ทำง่ายให้บวกกันอ่าบวกกัน หกบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นหก สามบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นสาม ห้าบวกศูนย์บวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง เก้าบวกสี่เป็นสิบ สามบวกหนึ่งเป็นสิบ สี่อ่าสองไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดหนึ่งเป็นสาม หนึ่งไม่มีตัวบวกก็ชักหนึ่งลงมาดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหกอ่าจำได้ไหมที่ครูบอกว่า ถ้าเขียนสลับกันก็ได้คำตอบเหมือนกันอ่าเดี๋ยวครูมาฝั่งนี้ดีกว่า อ่าแป๊บหนึ่งนะ อันนี้หกร้อยสี่สิบแปดอยู่ข้างบน ทีนี้เราจะเอาหกร้อยสี่สิบแปดมาอยู่ข้างล่างนี้นะ จะได้คำตอบเหมือนกันไหมเอ่ย นักเรียนว่าคำตอบเหมือนกันไหม ครูก็บอกไปแล้วว่าคำตอบมันเหมือนกันนั่นเองแต่สำหรับนักเรียนที่ยังไม่เชื่อครูจะมาพาทำนั่นเอง หกร้อยสี่สิบ แปดอ่า แปดคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่ แปดคูณเจ็ดแปดคูณเจ็ดห้าสิบหกนั่นเองใส่หกทด ห้าแปดคูณศูนย์เป็นศูนย์บวกห้าเป็นห้า แปดคูณสองเป็นสิบหกอ่า คิดตามครูนะต่อมาสีเขียว อ่าลบออกนี่คูณเสร็จแล้ว ต่อมาคูณหลักสิบให้เราทำไง ให้เติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวใช่ไหมอ่าเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว สี่คูณเจ็ดเป็นสี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปดใส่แปดทดสองสี่คูณศูนย์เป็นศูนย์บวกอีกสองเป็นสอง สี่คูณสองเป็น แปดนั่นเองอ่าเสร็จแล้วสำหรับหลักสิบ ไปไวเลยนะ ต่อมาหลักร้อยหลักร้อยให้เติมศูนย์กี่ตัว สองตัวนั่นเองอ่าหกคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่หกคูณเจ็ด หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองใส่สองทดสี่หกคูณศูนย์เป็นศูนย์บวกอีกสี่เป็นสี่ หกคูณสองเป็นสิบสองอ่า บวกการดูทีนี้ หกบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นหก แปดห้าบวกแปดบวกศูนย์เป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่งตรงนี้ หกบวกสองบวกสองเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอ่าใส่หนึ่งทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกอีกสี่เป็นสิบสามบวกอีกหนึ่งข้างบนบวกอีกหนึ่งข้างบนเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งสองบวกหนึ่งเป็นสามหนึ่งไม่มีตัวบวกดึงลงมาเห็นไหมคำตอบเท่ากันไหมเอ่ย อ่าคำตอบเราเท่ากันนั่นเองนักเรียนจะเอาตัวไหนขึ้นบนขึ้นล่างไม่เสมอไปอ่าเราได้คำตอบเหมือนกันนั่นเอง ครูก็จะตรวจให้ถูกเสมอ อ่าทีนี้เรามาดูการพิจารณาความสมเหตุสมผลดูซิว่าเขาทำยังไง สองร้อยเจ็ดเขาประมาณได้สองร้อยประมาณสองร้อยเป็นประมาณเต็มเท่าไหร่ เต็มร้อยเห็นไหมจะสังเกตว่ามีศูนย์กี่ตัวสองตัวนั่นเองอ่าหกร้อยสี่สิบแปดประมาณได้หกร้อยเป็นประมาณเต็มเท่าไหร่ มีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์สองตัวก็จะเป็นประมาณเต็มร้อย ดังนั้นสองร้อยคูณหกร้อยจะได้เท่าไหร่สองร้อยคูณหกร้อย สองร้อยคืออะไรสองร้อยคือสองคูณอะไรคูณหนึ่งร้อย ต่อมาหกร้อยล่ะคือหกคูณอะไรหกคูณหนึ่งร้อย ไอ้นี้ครูก็จับ สองกับหกมาคูณกัน สองคูณหกเป็นสิบเท่าไหร่ สิบสองอ่าอันนี้เรามีศูนย์กี่ตัวสองตัวก็เติมลงไปอันนี้มีตัวหนึ่งมีศูนย์กี่ตัวสองตัวเติมศูนย์ลงไปดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งแสนสองหมื่น นั่นเองแสดงว่าเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลไหมอ่าสมเหตุสมผลนั่นเอง อ่าเรามาลอง ดู ดูโจทย์ข้างล่างกันดีกว่า หาหาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผลอ่าอ่าเราลองทำดูซิอ่าเราลองทำดูสองข้อนี้ อ่าอันนี้ครูไม่เฉลยนะให้ลองทำดูอ่าสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ